สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางนะครับและมาวันนี้วันที่ 29 สิงหาคม 2568 ครับเป็นการโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่ได้ทำลายล้างกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับที่ระบุว่าสามารถปลิดชีพผู้นำระดับสูงของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนทั้งนายกรัฐมนตรีของเยเมนด้วยนะครับที่มีส่วนร่วมกับ Houthi ในการเล่นงานอิสราเอลก็ถูกเป็นเป้าการโจมตีในครั้งนี้และดับสยองคาที่ไปเรียบร้อยรวมถึงการโจมตีนายพลระดับสูงของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนด้วยนะครับก็ถูกปลิดชีพจากการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลายคนที่ข่าวได้รายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีเยเมนเพื่อสังหารนายกรัฐมนตรีของ Houthi และเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆอีกหลายคนโดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของ Houthi ที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านรวมถึงหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ถูกรายงานว่าเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีในอพาร์ตเมนต์ในกรุงซานาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาขณะรวมตัวกันเพื่อชมการปราศรัยทางทีวีของผู้นำโดยมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีของกลุ่ม Houthi ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนก็เสียชีวิตในระหว่างการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในวันพฤหัสบดีที่เมืองหลวงซานาโดยสถานีโทรทัศน์เอลลุมฮาริยาของเยเมนและหนังสือพิมพ์อาเดนเอลกานะครับรายงานว่านายอาเมดเอลลาฮาวีนายกรัฐมนตรีของกลุ่ม Houthi ถูกสังหารในการโจมตีที่อพาร์ตเมนต์ที่ถูกอิสราเอลเล่นงานนะครับโดยสำนักข่าวดังกล่าวนั้นก็รายงานเพิ่มเติมว่าเพื่อนของนายกรัฐมนตรีของ Houthi ก็ถูกสังหารเช่นกันหลายคนโดยรายงานระบุขยายความต่อว่าการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามีเป้าหมายที่รัฐมนตรีระดับสูงของกลุ่มกบฏ Houthi 10 คนขณะที่พวกเขากำลังรวมตัวกันในสถานที่นอกเมืองหลวงเพื่อฟังคำปราศรัยของนายอับดุลมาลิกอัน Houthi หัวหน้ากลุ่มกบฏ Houthi นะครับโดยผลของการโจมตีครั้งนั้นยังคงต้องมีการสรุปกันอย่างชัดเจนแม้ว่าแหล่งข่าวทางการเมืองที่สำนักข่าวช่อง 13 ของอิสราเอลรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีว่าทิศทางของการประเมินนั้นเป็นไปทิศทางบวกและดูเหมือนว่าการโจมตีจะประสบความสำเร็จและสำนักข่าววาเน็ตรายงานว่าการประเมินว่าชนชั้นนำทางทหารและรัฐบาลของกลุ่ม Houthi ในเยเมนทั้งหมดถูกกำจัดในการโจมตีครั้งนี้กำลังเพิ่มมากขึ้นก็คือเปอร์เซ็นต์ของกองทัพอิสราเอลที่สามารถปลิดชีพผู้นำระดับสูงของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนั้นมีความเป็นไปได้สูงเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นรวมตัวกันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ดังกล่าวจริงๆโดยหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนะครับให้รายละเอียดแบบเรียลไทม์ของการชุมนุมของเหล่าบรรดาผู้นำระดับสูงของกลุ่มกบฏ Houthi ทำให้สามารถโจมตีได้แม้จะมีระบบป้องกันอากาศของ Houthi อย่างแน่นหนาในบริเวณนั้นก็ตามนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุไว้ โดยรายงานระบุว่าขณะที่กลุ่ม Houthi ดังกล่าวนะครับที่มีผู้นำระดับสูงหลายคนที่ฟังผู้นำสูงสุดของ Houthi กล่าวสุนทรพจน์ อิสราเอลได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ดังกล่าวเพื่อดูว่าเขาตระหนักหรือไม่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนกำลังตกเป็นเป้าหมายของอิสราเอล โดยพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้แสดงท่าทีใดว่าตระหนักถึงเรื่องนี้เลย โดยเจ้าหน้าที่กลุ่ม Houthi ที่ถูกเป็นเป้าหมายได้แก่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและเสนาธิการทหารของกลุ่มกบฏ Houthi ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของ Houthi นั้นคือมูฮัมเหม็ด นัสเซอร์ อันอัตตาฟีดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2559 และถือเป็นเจ้าที่อาวุโสที่สุดในหน่วยงานทหารขององค์กรตามการรายงานของช่อง 12 ของกองทัพอิสราเอลและกล่าวกันว่าเขาได้สร้างความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์โดยมีส่วนร่วมโดยตรงในการปฏิบัติการต่อต้านอิสราเอลและนอกจากนี้ยังมีนายมูฮัมหมัดอันคามารีนะครับหัวหน้าคณะทำงานของกลุ่ม Houthi โดยก่อนหน้านี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่การโจมตีของกองทัพอิสราเอลในระหว่างการต่อสู้กับอิหร่านที่ยังคงดำเนินการอยู่ในช่วงนั้นในเดือนมิถุนายนนะครับแต่มาวันนี้เขาก็เสียชีวิตไปพร้อมกับเพื่อนของเขาอีกหลายคนแล้วโดยเจ้าหน้าที่อาวุโสที่ไม่เปิดเผยชื่อรายหนึ่งกล่าวกับช่อง 12 ว่ากองทัพอิสราเอลตอนแรกกะจะโจมตีในช่วงวันอาทิตย์นะครับแต่รอไม่ไหวสุดท้ายรอให้เหล่าบรรดาผู้นำระดับสูงของกลุ่ม Houthi มารวมตัวกันและสามารถโจมตีได้สำเร็จในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าหน้าที่อิสราเอลได้ประเมินการโจมตีอย่างรุนแรงในการปฏิบัติการของอิสราเอลก่อนหน้านี้ไม่สามารถหยุดยั้งการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธของ Houthi อย่างต่อเนื่องต่ออิสราเอลตลอดช่วงสงครามแม้ว่าการโจมตีก่อนหน้านี้มักจะมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานมากกว่าการโจมตีเจ้าที่เฉพาะกลุ่มโดยอ้างอิงจากข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำของอิสราเอล และแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมของ Houthi ปฏิเสธว่าไม่มีสมาชิกคนใดในกลุ่มตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีครั้งนี้และยืนกรานว่าอิสราเอลกำลังโจมตีเป้าหมายพลเรือนและประชาชนเยเมนเนื่องจากจุดยืนของพวกเขาที่สนับสนุนฉนวนกาซาโดยการโจมตีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้นถือเป็นครั้งที่ 16 ที่อิสราเอลโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ที่รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเยเมนครับซึ่งอยู่ห่างออกไปจากอิสราเอลประมาณ 1,800 กิโลเมตรหรือ 1,100 ไมล์โดยกลุ่ม Houthi มีสโลแกนว่าความตายจงมาสู่สหรัฐอเมริกาและความตายจงมาสู่อิสราเอลและคำสาปจงมาสู่ชาวยิวและ Houthi นั้นเริ่มโจมตีอิสราเอลและการค้าทางทะเลในเดือนพฤศจิกายนปี 2566 1 เดือนหลังจากที่การสังหารหมู่โดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมทางตอนใต้ของอิสราเอลและกลุ่ม Houthi หยุดยิงเมื่ออิสราเอลและฮามาสสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในเดือนมกราคมปี 2568 แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือน Houthi ก็ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลมากกว่า 40 ลูกและโดรนโจมตีรวมถึงขีปนาวุธร่อนอีกหลายสิบลูกไปที่อิสราเอลรวมถึงลูกหนึ่งที่ทำให้พลเรือนอิสราเอลเสียชีวิต1คนและบาดเจ็บอีกหลายคนในเทลอาวีฟเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้อิสราเอลโจมตีเยเมนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอีกครั้งซึ่งรายงานระบุเพิ่มเติมว่าตั้งแต่ 18 มีนาคม 2568 นะครับเมื่อกองกำลังป้องกันอิสราเอลกลับมาโจมตีกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซากลุ่ม Houthi ในเยเมนได้ยิงขีปนาวุธ 72 ลูกและโดรนอย่างน้อย 23 ลำเข้าโจมตีอิสราเอลและขีปนาวุธหลายลูกยังยิงไม่เข้าเป้าและเพื่อโจมตีตอบโต้กลุ่ม Houthi อิสราเอลและกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐได้โจมตีพื้นที่ของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับที่ยึดครองอยู่รวมถึงกรุงซานาเมืองชายฝั่งโฮเดดาซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์การโจมตีของอิสราเอลทำให้สนามบินซานาต้องหยุดให้บริการในเดือนพฤษภาคมและทางรัฐบาลของ donaldtrump นะครับของสหรัฐประกาศข้อตกลงกับ Houthi ในเดือนพฤษภาคม 2568 ครับเพื่อยุติการโจมตีทางอากาศแลกกับการยุติโจมตีทางเรืออย่างไรก็ตามกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวไม่ได้รวมถึงยุติการโจมตีเป้าหมายที่มีความเชื่อว่ามีแนวร่วมกับอิสราเอลนะครับตามรายงานข่าวเราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ